เอาละครับก็สวัสดีด้วยนะครับที่มาอยู่กับ Mirror's Edge กันต่อนะครับ ซึ่งช่วงต้นๆเนี่ยก็คือมันแบบไฟล์มันเจ๊งนะก็เลยต้องมาเริ่มช่วงนี้เอา นะครับก็เลยต้องเริ่มตรงนี้แทนไปครับ ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ <laughs> มันเริ่มมาเริ่มตรงนี้แทนนะก็ทำอะไรไม่ได้ละ ก็ต้องมาเริ่มตรงนี้แทนนะครับ ไม่มีเหตุผลเลย ประมาณนั้นแหละ โอ้ขึ้นไปสิทำไมมันขึ้นไม่ได้เหรอ ขึ้นไม่ได้ด้วยไปดันไปเรื่อยๆ ครับค่อยๆดันไป ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ไม่มีอะไร ไหนเหวอเอา ขยับผิด ส้นตีนนะครับมาขยับกลับมาก่อน นั่นแหละเยี่ยมตรงแล้วก็กระโดดเลยครับ เรียบร้อยครับ
Try and find a way off that level before reinforcements show up, Faith.
ต้องกระโดดไป ตรงนู้นใช่ไหม
There's got to be some way through.
ครับใจเย็นครับค่อยๆครับ โดดครับ อุ้ยเกือบร่วง โอ้โหอยู่นู่น โอ้ แล้วโดดมาอย่างนี้สิเอ้า ร่วงเลยครับโอ้โห อะไรกันเนี้ยแม่ ปะโถโดดไปติดตรงนั้นอีกแม่เขาต้องเริ่มใหม่เลย มาไม่เป็นไรปีนใหม่ โอ้ไม่ใช่ง่ายๆเนี่ยปีนตรงนี้เนี่ย มันช้ามันเร่งไม่ได้ครับ นะครับค่อยๆไปครับ ตรงยังดูก่อน ตรงกันแล้ว โดด ถึงแล้วโดดนั่นแหละเยี่ยม ใจเย็นครับใจเย็นโดดนั่นแหละครับ ไปแล้วขยับก่อนเอาให้ตรงก่อนครับ ตรงล็อกก่อนนั่นแหละครับเรียบร้อยครับ ครับเพิ่มแรงก่อน โดด โอ้โหเกือบร่วงไปครับปีนขึ้นไป ไปครับสไลด์ลงไป นั่นแหละเยี่ยมไป
Drake says he's got a runner in your area.
ไปยังไงไปตรงไหนวะเนี่ยตานี้อ๋อนี่ไงข้างบน
Says they've reported a lot of activity on that boat. But he's seen what he thinks is your guy on the top deck.
อันนี้ต้อง วิ่งครับต้องวิ่งสไลด์ขึ้นไปหมุน เอาเฮ้ยมันไปไม่ได้วะ ไม่ได้นี่หว่ามันไปอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันต้องกระโดดสไตล์ขึ้นไป แล้วจะไต่ยังไงล่ะเนี่ย ต้องปีนขึ้นไปบนนั้นให้ได้ก่อนนะครับเนี่ยครับ ต้องวิ่งขึ้นไปแล้วหมุนก่อน นั่นแหละครับเรียบร้อยครับ ทำไมตรงนี้มันขึ้นไม่ค่อยได้วะ ต้องเกาะเกาะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำอะไรไม่ได้ เอาละครับมาตรงนี้แล้วกระโดดขึ้นไป นั่นแหละครับเรียบร้อยครับตรงนี้ไปไหนต่อแล้วครับเนี่ย ไหนเล็งก่อนเล็งให้ดี เล็งให้ดีคิดให้ถูกก่อน นั่นแหละน่าจะบนนั้นแหละ เอ้ยโอ้ยเกือบร่วง ขึ้นไป ขึ้นไปข้างบนได้ไหม นี่อย่างนี้เปล่าครับกระโดดขึ้นไปแล้วไต่แล้วก็พลิกตัวมา ไม่น่าได้ ไปเกาะนี้ก่อน นั่นแหละเยี่ยม กระโดดไปเกาะใหม่ทีนึงนั่นแหละครับเรียบร้อยครับขึ้นมาได้แล้วไปทางไหนต่อ คิดก่อนคิดก่อน นะอันนี้จะขึ้นไปข้างบน นั่นแหละครับเรียบร้อยครับ น่ะ เอาขึ้นไม่ได้ด้วยไปต่อไม่ได้ตรงนั้นนะครับไป เอาโหอยู่นั่นไง โอ้โหแต่ว่ามันอยู่สูงมันอยู่ไกลด้วย เอ้ยไม่ใช่นี่หว่าอันนั้นก็คือทางที่เราขึ้นมาแล้วนี่หว่า ไป ไม่น่าใช่แหละ ต้องคิดก่อนนะครับ เฮ้ย แล้วปีนไปครับ โอ้ไปไหนแล้วเนี่ยเข้าไปในห้องนี้ไม่ได้ด้วย มันไม่ยอมนะครับ <coughs> มันไม่ยอมไม่เข้าอ่ะ ต้องคิดให้ออกแล้ว นะครับคิดให้ออกคิดไม่ออกแล้วนะครับตอนนี้ ไปไงวะ ลงข้างล่าง ก็เมื่อกี้ก็ลงไปทิ้งแล้ว นี่ขึ้นมายันชั้นบนสุดแล้วยังไม่ได้เลย นี่อุตส่าห์ปีนขึ้นมา สูงสูง แต่ก็ไม่เห็นจะมีอะไรให้เลยอ๋อหรือว่านี่ไงลงไปทางนี้แทน ลงไปตายแน่นอน ลงไปทีเดียวตายแน่นอนเลยครับเชื่อเถอะ ไปทางไหนวะเนี่ย โอ้ยอุ้ยล่วง โอ้โห ยังไม่ตายอีก แหมบุญดีจริงๆจะไปทางไหนวะเนี่ยลองดูก่อน นะครับไปทางไหนวะ เฮ้ยมีลงไปข้างล่างได้ไหม เนี่ยแหละเกมเนี้ยค่อนข้างเกลียดตรงนี้ที่สุดเลยอ่ะ มันแต่ว่ามันไม่ใบ้อะไรมาให้เลยอ่ะ มันเอาแต่ว่าไม่คือมันไม่รู้อะครับเกมเนี้ยค่อนข้างยาก เพราะงงแมปนะครับแมปมันงงที่เหี้ยเลยครับต้องพูดอย่างนี้เลย แม่งบอกไม่ถูกแล้วว่าเปลือต้องปีนขึ้นไปบนไหน หรือว่าเราต้องโดดไปตรงนั้น อีกทีนึงนะเกี่ยวไหมเนี่ย ไม่เกี่ยวเลย นี่แหละต้องข้างบนนั่นแหละครับ มันต้องปีนอะไรสักที่หนึ่งแหละ มันต้องติดอะไรสักอย่างหนึ่งอะตอนเนี้ย แค่เรายังไม่รู้เท่านั้นแหละ อ๋อมันเปิดไม่ได้ครับมันล็อกอยู่ มันต้องมีเส้นทางอื่นนะครับเก็บไว้อยู่ ข้างบนนั้นแน่เลย นั่นแหละข้างบนนั้นแน่ๆเลยครับ แล้วจะไปยังไงวะเนี่ยมันสูงแล้วมันสูงแล้วมันไกลมากเลย จะไปยังไงวะเนี่ยโอ้นี่ไงไต่ปีนขึ้นไปครับ โอ้โห มันจะถึงไหมเนี่ยสูงชิบ โอ้โห โอ้ไม่ได้แล้วต้องลงมาทางนี้ก่อนครับ นั่นแหละเยี่ยมไป ปีนไม่ได้ด้วย จะไปยังไงวะสูงชิบหายเลย โอ้โหมันสูง โอ้โหตายแล้วครับตรงนี้ นั่นแหละไปทางนั้นแหละครับไปยังไงดีครับเนี่ย มันสูงลิฟต์เลยครับ ไม่รู้ว่า ตายงี้จะรอดไหมเนี่ยเอา มันไม่หันหลังให้ด้วย โอ้ไปไงวะเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นนะมันติดนั่นด้วยอ่ะไปไม่ได้ จะไต่นี่ไปได้ไหมเนี่ยไม่ได้ไม่มีทางให้ไต่ ปฏิโท ไปไงวะเนี่ยคิดก่อน มันคิดไม่ออกแล้วมันไปไม่ได้มันติด จะให้ไปยังไง จะให้กูไต่กระโดดกระโดดไปได้ไหมกระโดดซ้ายขวาเลย มันจะถึงใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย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  อย่าทำอย่างนี้ นะครับมันเสียว อยากมันใช้ไต่ยังไงวะ โดดไปเลยได้ไหม ไม่ถึงอีกโดดไปถึงยังไงก็ไม่ถึงชัวร์เลย ครับโดดได้แค่นี้แหละอ้าวล่วงอีกกระหน่ำซ้ำ ตายแล้วครับเอาแล้วสงสัยต้องลองดูวิธีอื่นแล้วล่ะครับ มา เอาแล้วน่าจะพอลองดูได้บ้างนะ ถ้าในเมื่อมันไม่ให้มางั้นก็ลองไต่ไปเลยนะครับลองดูมันสูงใช่ไหมแล้วก็ต้องลองใช้วิธีอื่นนะครับ น่าจะมีบ้างแหละวิธีอื่นนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำไงนะครับ เกมนี้มันติดปัญหาเดียวครับคือมันไม่ใบ้อะไรมาให้เลยครับ เนี่ยลองดูครับ วิ่งไปเลยแล้วกัน นั่นแหละถึงด้วยโอ้ ถึงด้วยครับโอ้โหเหลือเชื่อไปแล้วครับแม่ ถึงได้ก็ไปแล้วครับ พังแม่งเลย ตกมา ไปครับวิ่งไปเลย หมุน นั่นแหละครับเกมนี้หมุนได้อืดมาก นั่นแหละครับเจอทางแล้วไปต่อครับ หมุนอย่างเดียว นั่นแหละค่อยๆหมุนครับไม่ต้องรีบครับ นะเรียบร้อยไป ไปครับไปขึ้นไปชั้นบนเลย
Should be a way through to the top deck above you, near car deck 6.
เฮ้ย เฮ้ย โอ้นั่นไง ไปเลยปีนไป ไปครับขึ้นไปเรื่อยๆครับ มาแล้วครับมาถึงนี่แล้วไป โดดไปเลยลงไปข้างล่างแน่นอน ลงไปใช่ไหมลงไปเลย นั่นแหละครับเจอทางแล้วหมุนครับ นั่นแหละครับหมุนรอดมาแล้วโอ้โหรอดมาถึงปุ๊บ sniper มาแต่ไกลเลยครับ
Stay in cover and work your way toward them.
โอ้โห
Time to get some ammo.
โอ้โห โอ้โหมันยิงมาเป็นชุดเลย จะรอดไงวะเนี่ยโอ้โห sniper มาแต่ไกล อ่ะวิ่งเข้ามาในนี้ได้แล้ว โอ้ โอ้โหต้องใช้ระบบซ่อนตัวแล้วครับโอ้
Watch them.
โห ตายแล้วครับโอ้ไม่รอมาก่อน โอ้ ก้มก่อนก้ม โอ้ไปไงวะเนี่ยเป็นนั่นไงมันมีสัญลักษณ์อยู่ ไปหมุนสไลด์โอ้สไลด์ก่อนหลบ เทนนิสครับโอ้โห sniper มันเล่นซะขนาดนี้ โอ้มี bomb มีถังแล้วถังไม่ได้เลยถังที่ไรตายทุกทีเลยไปวิ่งอ้อมวิ่งหลบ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 โอ้ สไลด์หลบก่อนโอ้โหไปทางไหนวะเนี่ย คิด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 เร็ว ทางนั้นน่าจะได้อยู่ไม่ได้เว้ยล็อกปิด ไปไงวะทางนั้นได้ไหม โอ้โหตายแล้วครับมี sniper ดักนี้ไม่ได้แล้วครับ ต้องเลือกแล้วครับว่าจะไปทางไหนครับ sniper ดักเลยครับ ไปแล้ววิ่งแล้ว โอ้ ตรงนี้น่าจะรอดอยู่ โอ้โห เปอร์อยู่ทางนู้นครับ แต่เราจะไปหามันยังไงล่ะครับเนี่ย มันยิงเราไหมตรงนี้มันไม่ยิงเราไม่เป็นไรครับดี ไม่ถึงด้วย โอ้โหมันเล็งมาแล้ว นะครับโอ้โหจะไปยังไงวะเนี่ย ไปไม่ได้ครับไปปุ๊บโดนยิงปั๊บเลยครับนั่นแหละครับส่องมาแต่ไกลเลยครับ ไปทางนู้นหรือเปล่า ประตูนี้ไปไม่ได้ไปประตูนึงหมุนหลบ หลบมาก่อนนั่นแหละหลบมา มาเสร็จวิ่งไปเลยพาหลบไปเทียน โอ้โหโดนยิง โอ้โหไปแล้วครับหลบวิ่งแหลกแหกกระเจิง นั่นแหละไม่รอดครับรอดรอดไม่เป็นไร ขึ้นไปข้างบนแน่เลย โอ้โหไปไงวะเนี่ย โดนยิงก่อนแน่ ไปแล้วไม่สนแล้วปีนแล้วปีนแล้วครับปีนแล้วปีนปีนปีน ปีนอย่างเดียวปีนประตูติดให้หน่อยโอ้โหโอ้ยโอ้ย อ้าว ปัดโท ทางเดียวกัน ไปแล้ว โอ้โหไปทางไหนต่อ เราคิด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 ครับ sniper เล็งเราอยู่ เราต้องลงเดียวใช่ไหม ลง โอ้โหลงมาแต่ไกล สอยมาตั้งแต่บนนู้นเลย โอ้โหกระหน่ำยิงนะตอนนี้ โอ้โหนั่น ไปออกมาก่อน ไปแล้วสอยแล้ววิ่งแล้ว วิ่งอย่างเดียวแล้ววิ่ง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  วิ่งอย่างเดียวแล้ววิ่งอย่างเดียวแล้ว ทางออกทางเข้าทางไหนอยู่ไหน อะไรทางนี้ไม่มี โอ้โหมันยิงตามมาแต่ติดเลยครับ ไปขึ้นข้างบนแม่งเลย นั่นไง โอ้ โอ้โอ้ หน่อยเนี่ยใครมึงคือใครเนี่ย โอ้โหโอ้ย นี่หลบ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 เร็วหลบ ตัวนี้ไปได้ไหมไปไม่ได้ต่อยต่อยต่อยเออโอ้ โอ้มันเก่งมากเลยว่ะ โอ้โหไอหมอนี่มันเก่งมากเลย ไปแล้วถอยแล้วหนีแล้ว โอ้หนีไม่ได้ด้วยสงสัยต้องสู้กับมันแล้วใช่ไหม โอ้ ต่อยต่อย โอ้ โอ้โหสู้ยากว่ะโอ้ยังวิ่งมาโดดถีบทำไมโดดถีบเหรอนี่ถีบกลับถีบต่อย โอ้ หนักต่อยต่อยต่อย โอ้โอ้โห โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยสู้ยาก โอ้ยโอ้ยดูเลือดอ่ะหายแล้ว มา ต่อยต่อยเออ โดนอีกแล้ว โอ้ยสู้ยาก มาวิ่งมาเลยมาวิ่งมาเลยถีบ จับปืนได้ การก่อนโอ้ โอ้โห ไปหายไปเลย อ๋อได้ไงไปทางนี้ไปครับ นะ โอ้โหสู้ยากเหมือนกันนะเนี่ย ไปครับ ไปทางไหนวะ อู้นั่นไง อ๋อมันล็อกแล้วหมุนดิ ล็อกแล้วเราก็หมุนครับ ครับตอนนี้ต้องตามมันแทนครับ ไป อย่างเดียวครับตามไปอย่างเดียว มันหมุนมันหนีเราก็หนีตามครับแล้วก็ตามมันไป แม่เมื่อกี้โหมันสอยแล้วตั้งแต่นู่นเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โหมันยิงกันซะขนาดนี้ โอ้โหมันยิงซะเต็มที่เลย อ้าวเฮ้ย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 ติดเลยโอ้โห ไปไม่ทันแล้วครับไปไงดี ไม่ทันแล้วจะไปยังไงดีครับเนี่ย
Too fast. Lost it.
คิดก่อนครับคิดก่อนหาเร็วอ้าว อ๋อไปไม่ทันครับไม่ได้ครับเราต้องไปให้ทันครับ มาตามไป ไปเร็วโอ้โห สุดยอดสไลด์โอ้โห นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น ไปเร็วไปไงวะเนี่ย โอ้ต้องรีบวิ่งขึ้นไปครับ ปีนไปโดด โดดรีบๆเกาะรีบๆปีนไป นั่นแหละครับตามไปอย่างเดียว ภารกิจหาอะไรก็ไม่รู้อะ นั่นแหละไป อย่างนี้ต้องตามเดียวครับตอนนี้ ไปครับไปเดียว โอ้โหมันยิงระเบิดใส่ โอ้โหตายแล้วโอ้โหแก๊สด้วยแล้วไปไงวะเนี่ย ว้าต้องรีบวิ่งแล้ว แก๊สตาย ไปแล้วโอ้โหหายไปแล้วไปไงดีสไลด์กระโดด ทิ้งไปนั่นแหละ ไป มันอยู่ไหนวะนั่นไง ไป โดดสไลด์เต็มที่ ลงมาเรียบร้อยไป โอ้โห อยากแทนเนอะ แค่คนคนเดียวโอ้โห โอ้ มันยิงมาเต็มที่เลยโอ้โห ไปขึ้นไปเลยไปท้าชนกันมาแล้ว มาแล้วมาถึงนี่แล้วมาถึงนี่แล้วโอ้ ต้องต่อยกันมันต่อยกันเนี่ย นี่โอ้เต็มที่ โอ้ยโอ้ยโอ้โหโดนเตะแล้ว หลบแล้วหลบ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 มา ตดทีบ ตดทีบ ตดทีบทีบต่อยมึนจับปืน ได้ผากเลยครับเรียบร้อย นั่นแหละมึน นั่นแหละครับ โอ้โหมาแล้วครับจบจาก chapter แล้วครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะแล้วพบใหม่ chapter หน้านะครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ กินเสร็จจนไอ้นี่แล้วครับ
Cell?
I tried to warn you off. I'm sorry. You've got to learn to let go, Faith. You remember? Like you did with your family. The runners are screwed. Icarus is just the start. And I want to live, Faith, not just survive.
Why Pope?
His campaign was getting unexpected support, but he got stupid. Started making threats to the wrong people. High-up people.
He found out about Icarus, so they had you kill him.
Him or me. Sorry about Kate. Didn't know she was your sis.
Don't ask, Merc, okay?
Heard all I need to hear, kiddo. Listen, Krieg says Kate's just been tried.
Already?
Wonders of the Swift Justice
This program, huh? They found her guilty, Faith.
Of course they did.
Convoy's taking her off to jail in less than an hour.